อำรามเหลืองอำรามโอ้ยเบิ้งครับถึกแดด
อืม
ยังงามเลย
ดับ ดับทุ่มอ่ะ
แจ๋วครับพี่น้องหลังแรกหลังแรก
โอ้
ออกมาทีละตัว
หวานไหม
มันล่มเลยครับ
ถ้าผีน่ะ
โอ้โห
โอ้ย
น้ำหวานครับเบิ้ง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 
โอ้ยปันเพิ่ง้ไงวะ
โอ
อืมคิด
เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว อ๋อไข่อึ่งปุ่งเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้
เบิ้งทางนี้
ยเกือบสิบ่ยางแล้วเนาะ
ว้า โอ้โห
เกือบลงไหมบ่ยางแล้ว
โอ้โห เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อู้น้ำหวานเต็มเลยแท้
น้ำหวานปิดตาอยู่
เอาบ่สั่งบ่เห็น
ถ้าลงรถกระดับได้
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เจอกับผมบรรจง Family ครับผมวันนี้พาพี่น้องมา เลาะปลายูค่าครับพี่น้องมาหามิมครับ ลองเลาะหาเม็ดเผิงขมบ้างเนาะครับเนาะเพราะว่ามันออก ก็เน้นไปทางหามิมพี่น้อง พอแล้วห้างหนึ่ง มิมกระดิ่งครับมิมมิยังเกาะ
อืมเอามา
มิม มิมไผ่โค้งครับพี่น้อง นี่ นี่หนึ่งลังเจอแล้ว มากับเซียนใหม่คือเก่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs> น้ำหวานไงวะเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเซียนใหม่ที่เอาทูบครับพี่น้อง วันนี้เน้นทูบครับ เคี่ยวมาเอา เคี่ยวยานางก่อนนั่น
อืม
ให้ล้างตา
นี่ยานางอยู่ด้วยครับ นั่นปะ
งาน
แมน
แกงหน่อไม้
ใบยานาง
พี่ตุ๊กลนลนลนเลย
มีมหลายๆได้ครับทุกปีมาเก็บเห็ดเผิงกะทั้งเที่ยก็ถึกตอดพี่น้อง ไม่ได้ตั้งใจมาหาเผิง ไปเหยียบพังมันมันก็ตอดเอาซะ เป็นตะเผิงเป็นตะมีมหลายอยู่พี่น้อง พอละครั้งหนึ่ง เดี๋ยวให้เส้นไหม จัดการครับ
ไอเห็นคู่ห้วยไปนำคู่ห้วยเลย <laughs>
มากับพี่ไซอีกคนหนึ่งครับพูดไปทั้ง ทั้งห่วยครับ เลาะเบิ้งมิมครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเน้นมิมนะครับเนาะ พอเฮ็ดเพิงก็สิเอาขั้นบ่พอก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวหาเราหามิมไปน้ำพี่น้อง เป็นแต่มิมหลายอยู่ครับ นี่ ตัดเลย
ห้า
เอาละ
ครับ
เอาละพี่น้องเอาละ
ว่าอะไรเนี่ย
ลุ้นเข้าเดียวหักเอาเลย <laughs> นี่จับเอาครับ
มีน้ำบ่บุ
มีน้ำบ่
บ่มีอยู่
เดี๋ยว
มีบ่หลายอ่ะ
มีโอ้มีสีทองเลยตัวนี้ โอ้สีสีทองสีทองมีสีทอง ว่าคือว่ามีน้ำ
อ่ะน้ำ
มี
มีน้อยๆเอาบ่ปิดตามีอยู่ครับแต่บ่ปิดตา โอ้ยหางงามพี่น้องเหลืองอมรำเลย
หมอพอดีเลย
อำรามเหลืองอำรามโอ้ยเบิ่งครับถึกแดด ยังงามเลย
รับ รับทุ่มอ่ะ
แจ๋วครับพี่น้องหลังแรกหลังแรก
โอ้
ออกมาทีละตัว
มันบ่ปิดตาครับแต่ว่าก็มีน้ำอยู่ครับมันจะมาอยู่ อ่าโอเค
ก็ได้บีบตื้มมัน
พอได้เติมกันครับพี่น้อง
ดีเลย
จัดเก็บครับพี่น้องจัดเก็บ
พอเนี้ยมาเก็บน้ำบ่ล่ะ
บ่ เอาถุงมา
ไปทาง อ๋อ
นี่หนีบใส่เลยครับพี่น้อง นี่
ทางมัน
ใส่ไปก่อน
เรียบร้อย ไปพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ
หัวเนี่ย
เออ เต็มหัวเด้ท่านน่ะ
โอ้ทางยังงามเลยครับ
ครับ อีเสียหนึ่งพอสั้นลงใส่หัวครับ
ห่วยห่วยห่วย ห่วย
<laughs>
ก็มาตรงหัว
น้ำแข็งหัว
ใส่กระตัดสั่นโพด
นี่ แม่นมือถือเราบ่ลุงไหม จับยันมิดปะนั่น
นี่พี่น้อง
เคาะเคาะเคาะพัดออก
โอ้ยมันกำลังเต็ม
กำลังใส่น้ำเนาะ
อืม
กำลังเก็บ เฮ้ยอุตส่าห์บอกน้ำบ่ทันเต็ม หังยังงามเลย
พิมพ์สีทอง
เพราะมีแต่หางเหลืองๆเนาะ
กำลังแก่แก่ แก่กำลังดี
โอ้เตรียมนี้น้ำบ่ล่ะ
มีอยู่ เครื่องหู มีสุหูอยู่แต่ว่ามีบ่ มีบ่เต็ม
โอ้ย
เออ
พอได้อยู่
พอได้อยู่สองส่วน
เดี๋ยวปัดแมวมันออก ไหวตกใส่มือ
เป็นอย่างดอกมื้อนี้แม่อ่อน
พอได้พอได้พอได้
ปัดแมงแท่งออกได้
ซุปมันนั่นเขาว่าบ่ให้เป่าว่าซั่นว่า
เป็นหยัง
คนซื้อเขาสิขี้เกียจนะ เกี่ยวกัน
บ่
ไป
เขาบ่ได้มาหาน้ำหอมนี่แหละ เป่าซื่อๆบ่ได้พ่นพิษเนาะ
อืม
สิเป็นหยัง
ใส่ตาไว้ โอ้ขวดน้ำออกเหอะอืมไง
มันลงบ่ได้
โอ้ หวานเลย
หืม
หวานยังไงเลย
นี่มันเด้อ
ก็บางนั้นนี่ยังถึงไงเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมันไหลภาพมันสิตื้น
โอ้โห ฟ้าทั้งนี้แม่พี่น้อง
หวานตูมบักยังไงลูก หวานตูมเลย
มาครับ
ตื่นเลย น้ำหวานตูมย่างดีเลย
เห็นป่ะพี่น้อง ฟ้าทั้งหมดใหญ่เลยครับพี่น้อง
แต่มันจะมีน้ำบ่สำนันนะ
มันต้องมี
เดี๋ยวลุ้นกันว่ามีน้ำป่ะ
มีอยู่มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ปิดตา
ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดตาอยู่ จัดการ ฉัน <laughs> พูดพูดเลย
เฮ้ย โอ้ปิดตายังงามเลย
พวกข้างในพี่น้อง
ปิดตา
พี่ไส้ได้ไปสองห้างเนาะครับเนาะบ่ได้ทายครับมีน้ำห้างหนึ่งห้างหนึ่งบ่มีน้ำ ทำไมก็ได้อีกห้างหนึ่งบ่มีน้ำ แต่เบิ่งห้างนี้สิมีบ่มีอยู่ครับแต่บ่บ่ปิดตาปานใด
ปิดอยู่เทิงเทิง
เอางามๆก่อน
ใกล้ๆครับ ของงามๆเลยห้างนี้อุ้ยหัวน้ำน้อยๆแต่ว่า ตูนผู้รู้อยู่ครับ พุ่นน่ะ
เ
แขนจูกูเลย
อยู่ไสน้อบัดนี้
เนี่ย
ไม่โตบ่
เรียบร้อยครับผม อือหือห้างไงครับพี่น้อง
นี่น้ำหวานไหม
มันล่มเลยครับ
ทางผีน้ำทางผี
โอ้โห
โอ้ย
น้ำหวานครับเบิ้ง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 
โอ้ยปันเพิ่งให้ญ่ว่ะ
โอ ย
อืมขี้
เคี่ยวออกเคี่ยวออกเคี่ยวออก อ๋อไข่อึ่งปุ่งเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้
เบิ้งทางนี้
ยเกือบสิบ่ยางแล้วเนาะ
พูดอ่ะ โอ้โห
เกือบลงไหมบ่ยางแล้ว
ควบมายังไงเห็นเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่เอ้าว่ะ
นี่ไงค่ะ
โอ้น้ำหวานกะเต็มทั้งเทิงอยู่ครับทั้งไตบ่ทันเต็ม ไตบ่ทันปิด แต่ว่าโอ้ยไข่มองเลย
ไป
บึ้ม
โอ้บุ๊บบุ๊บ
พูดอ่ะพี่น้องเบิ้ง
อย่า
ไงอีหลี ไข่มองเลยเหลี่ยมมงมงเลยครับพูดอ่ะพูดอ่ะบ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งทั้งเทิงโอ้โหแก้ว ไปพี่น้องไป
พ่อได้
เจออีกรังแล้วพี่น้อง อยู่บนต้นสะเดา
กิน
สูงสูงผุนพี่น้อง เห็นบ่บุล่ะ อาจสิบ่เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้ เช่นไหมจัดการ <laughs> คุณครับ ดังมิม มุ่นนั้น เอามีดปาดใส่ กระติกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถาเบิ่งตอนลงมานะครับเนาะ
ถอดเกิบแม่
กินยากจักหน่อยต้นใหญ่ เรียบร้อยครับผม มาลงมาลงมา ครับครับ
ต้องหวาน
ได้ปะโอ้น้ำมันโอ้
เออ
เต็มดีไว้ ครับ
ฮึบ
โอ้โหย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อู้น้ำหวานเต็มดีแท้
น้ำมันปิดตาอยู่
อ๋อบ่ฟังบ่เห็นแท้
ลูกไหมตาดีเนาะ หลังก็งามอยู่ครับพี่น้อง
พ่อขับรถพ่อบ่แนมทางนี้ดอก
โอ้โหครับพี่น้องมึงน้ำมันปิดตา สวยๆครับพี่น้อง โอเค จัดไปเดี๋ยวไปหากันต่อครับผมโอเคครับผมพี่น้อง เสร็จภารกิจหามิมครับพี่น้อง ยังมาโอ้หลายหลายชั่วโมงครับ ได้ เจ็ดแปดห้างนี่แหละพี่น้องแต่ว่าได้ไทยให้เบิ่งแค่สามสี่ห้างเนาะครับ แยกๆกันไปหา ส่วนมากสิบ่มีน้ำนะ ครับ อันนี้อันนี้หัวนี่หัวนี้ครับพี่น้อง หัวหนึ่ง อันนี้ก็น้ำเต็มดีอยู่ครับ แล้วก็ได้ นี่พี่น้อง เห็นนกมานำ ปลอม ครับพี่น้อง กินข้าว ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมกับดงแฟมิลี่ครับ หลายกิโลครับพี่น้องพวกนี้ขี่รถเลาะไป เรื่องสิบยี่สิบโลนี่ครับ หัวตะมาหอดมาหันครับพี่น้องเที่ยงนะครับโอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องด้วย ที่ได้บ่พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะคลิปหาอยู่หากินครับสำหรับมื้อนี้ เป็นคลิปหาเผิ่งหามิมนะครับเนาะ โอเคครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนครับสวัสดีครับ
บ่มีขี่ซ้ำตัวน่ะ